สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าการเซ่นไหว้ผี เพื่อให้ชีวิตการงานการเงินความรักสุขสมหวังเนี่ย ที่สุดแล้วมันจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณนะ อันนี้เฉพาะคนที่ไปทำเซ่นไหว้ผีนะ แบบบางคนไปทำพิธี เอ่อ ขอให้ขายดี ขอให้มีคนติดตามเยอะๆ ขอให้แบบไปบังหน้าร้านคนโน้นคนนี้ ขอให้ได้สามีคนโน้นคนนี้มา คือการไปเซ่นไหว้ผี ขอให้การเงินเข้ามาอย่างเงี้ย ถามว่าที่สุดแล้วเนี่ย มันจะส่งผลอย่างไรกลับมาหาคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนทำคุณก็ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ จำไว้อย่างหนึ่งนะว่าของฟรีไม่มีในโลกนี้หรือโลกไหนๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ทั้งในสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะ อ่า ผีเนี่ยมันไม่ต้องการข้าวกิน มันต้องการบุญบารมี เพื่อที่มันจะได้หลุดพ้น แล้วมันจะได้ไปผุดไปเกิด เออ อ่า มาดูดีกว่าว่า ถ้าคุณไปเซ่นไหว้ผี เซ่นไหว้ผีนะ ไม่ใช่ขอพรขอเทพนะ เซ่นไหว้ผีให้คุณแบบว่า การงานการเงิน ความรักดีเนี่ย ที่สุดแล้วจะส่งผลอย่างไรกับคุณบ้าง The Magician The Lover ดีดีเนาะ โอ้โห เก้าเหรียญมาเลย ดีจังเลย หนึ่งถ้วย เออ ความรักก็สุขสมหวัง <laughs> นะ เออ เวลาที่คุณไปขอช่วงแรกๆนะ มันจะเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตอะ จากที่คุณไปทำนะ คุณจะรู้สึกว่า เอ้ย อยู่ดีๆก็เหมือนฟ้าเปิด ชะตาเปิด ชีวิตเปิด มันทำให้การงานแบบเจริญรุ่งเรืองอะ ความรักก็ดีดี เงินทองก็สะพัดเข้ามาแบบอย่างเหลือเชื่อ อย่างไม่น่าเชื่อเนาะ มันเหมือนกับจากที่ จากที่มันดูซบเซาอะ อยู่ดีๆมันก็พลิกกลับมาดีแบบ แบบน่าอัศจรรย์ใจ ต้องบอกว่าน่าอัศจรรย์ใจ จนคุณรู้สึกว่า โอ้โห คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่คุณไปทำ แล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับไปทำเรื่อยๆ เวลาที่คุณไปทำไปเซ่นไหว้เนี่ย คุณอาจจะต้องมีเครื่องบูชามา มีคาถาบริกรรมมา มีวัตถุอะไรที่ไปเช่าบูชามา แล้วคุณก็จะต้องมีพิธีกรรมที่จะต้องทำอ่ะ นะพิธีกรรมที่จะต้องเซ่นไหว้เขาอ่ะ ตามที่ตามที่คุณไปทำกับใครมาก็ไม่รู้แหละ เขาก็จะบอกคุณว่าคุณต้องสวดคาถานี้นะ คุณต้องบริกรรมคาถานี้นะ คุณจะจุดธูปกี่ดอกนะ คุณจะอะไรยังไงอ่ะ แล้วคุณก็จะสุขสมหวัง ในภายในสามวันเจ็ดวันก็แล้วแต่หรือภายในหนึ่งเดือนเนี่ยอย่างช้าที่สุด ถ้าคุณสังเกตนะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเพราะมันสุดยอดอ่ะ มันยิ่งกว่ามหัศจรรย์ใจ ขอพระขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ยังลัดคิวให้คุณไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยคือแต่ไปเซ่นผีเนี่ยได้ทันทีเลย ทันตาในบัดดล คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาไม่ได้ต้องการ เขาไม่ได้ต้องการบุญบารมีของคุณเพื่อจะไปผุดไปเกิด เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปขอเขาเขาเขาก็จะบอกคุณต้องรอคิว รอคิวตามบุญและกรรมที่คุณได้สร้างสมเอาไว้นะ เมื่อถึงคิวบุญของคุณคุณก็จะได้มา แต่ผีเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เขาอยากจะได้บุญเร็วๆอ่ะเพื่อที่เขาจะได้หลุดพ้นจากความเป็นผีอ่ะ ยิ่งถ้าเป็นพวกผีจรหรือผีที่ถูกถูกเขาบังคับขู่เข็นให้ทำงานอ่ะเขายิ่งอยากจะได้บุญบารมีจากคุณน่ะ เพื่อที่จะได้ไปผุดไปเกิด เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรีบช่วยคุณน่ะ <laughs> ให้คุณสุขสมหวัง ช่วยคุณสมหวังทีนึงเขาก็ดึงบารมีคุณมาทีนึง <laughs> ช่วยคุณสุขสมหวังรอบนึงเขาก็ดึงบารมีคุณมารอบนึง เห็นปะมันไม่ได้มันไม่ได้มีมีอะไรที่แบบได้มาฟรีๆนะนี่ แปดถ้วย สี่เหรียญ สี่ถ้วย The Wheel of Fortune อ่าสามเหรียญ สักพักหนึ่งอ่ะ สักพักหนึ่งนะคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกดีขึ้นเป็นพักๆอ่ะ เดี๋ยวพอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง สองเดือนก็แล้วแต่ มันเริ่มถดถอยกลับมาอีกละ มันเริ่มเงียบเหงาอีกละแปดถ้วยมันเริ่มผู้คนเริ่มหายไปอีกแล้ว กิจการเริ่มหายไปอีกแล้ว คู่ครองคนรักเริ่มเหินห่างอีกแล้ว การเงินสี่เหรียญเป็นไง เริ่มติดขัดอีกแล้ว มันจากทีแรกอ่ะอุ้ยเงินเข้ามาอู้ฟู่เลยเนาะเข้ามารัวๆพอสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็ติดขัดอีก จนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณจะต้องกลับไปทำอีก นะกลับไปทำอีก เพื่อที่ให้มันดีขึ้นอีก ดังนั้นคุณก็จะรู้สึกว่าอ่ะฉันจะกลับไปหาอาจารย์คนนั้นอีก ฉันจะกลับไปทำพิธีตรงนั้นอีก อ่า พอทำเสร็จคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาอีกเนี่ย The Wheel of Fortune กับสามเหรียญ เงินก็จะเข้ามาอีก คนรักก็จะกลับมาดีอีก โดยเฉพาะรักที่เป็นสามคนสามเราเนี่ย เวลาคุณไปทำเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเขาจะลุ่มเขาจะหลงเขาจะรักคุณเนาะ แต่พอสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะเริ่มเหินห่าง เริ่มเฉื่อยชานะ เริ่มแบบ เริ่มไม่ไม่ค่อยจะเอาอกเอาใจคุณ แล้วคุณก็จะรู้สึก อืมมันยังไงยังไงอยู่นะ หรือว่าฉันจะต้องกลับไปทำอีก คุณก็จะต้องกลับไปทำอีก พอกลับไปทำอีกมันก็จะวนกลับมาไพ่ชุดข้างบนอีกหุยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย รักเขาก็เริ่มหลงไหลเราอีกแล้วเนี่ย การเงินการทองอีก พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยการเงินเป็นไงคะสี่เหรียญเริ่มติดขัดเริ่มแบบว่า ลูกค้าหายเงียบอีกแล้วอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย เออกลับไปทำพิธีไปจ่ายตังค์ไปทำพิธีให้หมอเขาทำพิธีให้อีกพอทำพิธีเสร็จจะไหมกลับไปที่ข้างบนอีกโอ้โหมหัศจรรย์ใจเงินเก้าเหรียญเข้ามารัวรัวแบบแบบเข้ามาเร็วมากด้วย แล้วมันก็จะวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ย วนเป็นวัฏจักร ลูกค้าอีกจากที่แบบ อุ้ย พอทำพิธีเสร็จลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายอยู่ดีกินดีมีความสุขเออพอไปสักพักหนึ่ง ลูกค้าเริ่มจรจากหาอีกละ ลูกค้าเริ่มไม่มาอีกละ คุณก็ต้องวนกลับไปทำพิธีอีกเฮ้ยมันจะวนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ย The Wheel of Fortune เขาบอกว่าคุณจะวนอยู่อย่างเงี้ย วนแต่ละรอบบารมีของตัวคุณเนี่ยจะถูกสูบออกไปรอบหนึ่งนะ วนแต่ละครั้งเขาก็จะดูดเอาบุญของคุณไปรอบหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าผีช่วยคุณครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเขาเอาบุญของคุณครั้งนั้นแล้วเขาจะได้ไปผุดไปเกิดเลยไม่ใช่ บุญที่คุณให้เขาน่ะมันยังไม่เพียงพอที่เขาจะไปผุดไปเกิดหรอกพอพลังงานเขาเริ่มหมด เขาก็จะทำให้คุณน่ะ เอ่อกลับมาซบเซา กลับมาชีช้ำกะหล่ำปี กลับมามีแต่ปัญหาติดขัดอีก คนก็จะไปหาหมอผี <laughs> ให้เขาทำจะหมอผีหรืออาจารย์หมอหรือคนทรงเจ้าหรือคนทำพิธีหรืออะไรก็แล้วแต่คุณน่ะ เออคุณต้องดูให้ดีด้วยนะว่า เจ้าจริงไหมอ่าหรือเป็นเจ้าเลี้ยงผีนะคะอันนี้ไปพิจารณากันเอาเองนะแม่หมอไม่เจาะจงใครนะคะเพราะว่ามันมีทั้งจริงและปลอมในยุคสมัยนี้เยอะแยะเลยคุณต้องแยกแยะด้วยสติและปัญญาของคุณเองอะ เอาเป็นว่าพอคุณกลับไปอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะทำให้คุณดีขึ้น พอคุณดีขึ้นสักพักหนึ่งเขาก็จะดูดบุญคุณไปอีกดูดจนกระทั่งบารมีของคุณอ่ะมันต่ำลงเรื่อยๆอ่ะ เหมือนกับบุญคุณมีหนึ่งถังอ่ะ เวลาเขาช่วยคุณผีเขาช่วยคุณครั้งหนึ่งเขาก็จะดูดบารมีคุณไปขันนึง <laughs> จากนั้นก็ช่วยให้คุณรอดสักทีหนึ่งเสร็จแล้วคุณก็จะกลับมาชีช้ำอีกทีหนึ่งพอดวงตกชีช้ำอีกทีหนึ่งผีมันก็จะช่วยคุณอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็จะดูดึงบุญของคุณไปอีกทีหนึ่งนานนานไปเนี่ย นานนานไป ความทุกข์เนี่ยมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณสังเกตนะ ทีแรกเนี่ย ลูกค้าหรือความรักหรือการเงินก็ยังพอถูถูไถๆไปได้พอคุณทำไปสักสี่ห้ารอบสังเกตนะ ความหนักหน่วงอ่ะความไม่มีลูกค้าหรือความที่คู่ครองจะเลิกสนใจคุณหรือการงานจะมีปัญหาเนี่ยมันจะหนักขึ้นแต่ละรอบแต่ละรอบเรื่อยๆ เพราะว่าบุญของคุณบารมีของคุณมันต่ำลงไปเรื่อยๆ <laughs> แต่เพราะว่าผีมันสูบเอาของคุณไปเรื่อยๆแล้วอะสูบจนกระทั่งบุญคุณหมดเมื่อไหร่อะทีเนี้ยชีช้ำกำลังปีตกยาวเลยนะ จนกระทั่งคุณไม่มีบุญจะให้ผีเขาแล้วเนี่ย คู่ของคุณจะจรจากไปจากคุณ อืม ทีนี้ไปทำพิธีไหนๆก็ไม่ได้แล้ว เพราะคุณไม่มีไม่มีบุญจะไปให้ให้ผีเขาแล้วอ่ะ อืม อันดับที่สองก็คือทำยังไงก็จะทำไม่ขึ้น การงานก็จะกลับมายาก การเงินจากที่พอหมุนได้เนี่ย พอมันดีขึ้นปุ๊บ เป็นเส้นกราฟขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงที่สุดเราก็ดิ่งเหวไปเลยค่ะ <laughs> จนไม่ขึ้น และไอ้คนที่คุณไปให้เขาว่าจ้างใช้ผีมาช่วยคุณเนี่ย เขาจะดูสภาวะการเงินของคุณเนี่ยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ฐานะดี ร่ำรวย แต่งตัวดีเนี่ย เขาจะช่วยคุณเป็นพักๆ พอคุณเริ่มซบเซาคุณก็ต้องกลับไปหาเขา จ่ายเขาอีกสักสามหมื่น สี่หมื่น แสนหนึ่ง ล้านหนึ่ง แล้วแต่เขาจะเรียก พอคุณได้ทีหนึ่ง คุณก็จะสมหวังทีหนึ่ง พอสมหวังได้สักพักหนึ่ง ดวงชะตาก็จะดิ่งลงอีก เอ่อ <laughs> คุณก็ต้องสมสารกลับไปหาเขาอีก และทุกครั้งที่ที่คุณทำพิธีเสร็จ เขาก็จะเอาผีมาเพิ่มมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผีไม่ได้มาตนเดียวนะ จากเดิมทีไปทำครั้งแรกก็อาจจะมีผีแค่ตนเดียว ไปรอบที่สองจากตนแรกอยู่แล้ว บวกเพิ่มมาอีกหนึ่งตน ทีเนี้ยคุณก็ต้องให้บุญเพิ่มอีกสองตน ถูกป่ะ <laughs> เสร็จแล้ว ไปรอบที่สาม รอบที่สี่ รอบที่ห้า สุดท้ายคุณมีผีเป็นขโยง <laughs> อยู่กับคุณน่ะ ถามว่าแล้วคุณมีบารมีมากพอที่จะให้ผีทั้งขโยงไปผุดไปเกิดได้ไหม ไม่มีแล้ว ถึงตอนนั้นน่ะ พอไม่มีปุ๊บ ชะตาคุณทีเนี้ยดิ่งเหวใครก็ช่วยคุณไม่ได้ เพราะบารมีที่คุณสั่งสมไว้มันถูกดูดไปหมดแล้วไง ขณะเดียวกันถ้าเงินคุณหมด เป็นไงล่ะ คนทำพิธีถีบส่งคุณไง <laughs> ก็แล้วแต่เธอ เพราะเงินหมดแล้วไม่ต้องมาแล้ว ให้ระวังตรงนี้นะคะ นี่คือคนที่ไป แล้วทีนี้กรรมล่ะ กรรมของคนที่ไปไปใช้ผีเนี่ย ไปไปใช้ผีมาช่วยให้คุณแบบอยู่สุขสบายอ่ะ มีกรรมไหมมีสิ ผีพวกเนี้ย เขาถูกพวกหมอผีพวกนั้นอ่ะ จับคุมขังไว้เป็นทาสรับใช้อ่ะ มันก็เหมือนกับ คุณไปซื้อทาสอ่ะ มาเป็นทาสของคุณอีกทีหนึ่งอ่ะ คุณไปเอาผีเนี่ยมาเป็นทาสของคุณอีกทีหนึ่ง คุณก็สร้างกรรมกับผีเขาอยู่ดีถูกปะ พูดง่ายๆ คุณก็ไปผูกกรรมกับผีเอาไว้ ชาติหน้าฉันใดก็ไปชดใช้กรรมกับผีกลุ่มนั้นต่อนะคะ มันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะ บางคนถามว่าทำไมเกิดมาทุกข์เหลือเกินเนี่ย อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งคุณไม่ได้สามารถที่จะรู้อดีตกรรมของคุณได้ว่าเป็นยังไงไง แต่มันไม่มีใครเกิดมาแล้วแบบ โอ๊ย ฉันไม่เคยมีกรรมอะไรเลย แล้วอยู่ดีฉันก็ทุกข์ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ไง ทุกคนมีกรรมติดตัวของตัวเอง แต่ในชาติพวกเนี้ย คุณอย่าพยายามไปสร้างกรรมเพิ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ให้มันเป็นไปตามดวงชะตาของคุณ ถ้าคุณอยากจะได้บุญ อยากให้คนรักคุณ รักคุณ คุณก็แค่ หมั่นทำบุญกับเขาอะเวลาครองคู่กันอะเออไปสวดมนต์ไปไหว้พระไปปฏิบัติธรรมเพื่อให้ศีลมันเสมอกันอะจะได้อยู่ด้วยกันได้ยืนยาว เพราะว่าถ้าศีลมันต่างกันเมื่อไหร่นะยังไงมันก็หลุดออกจากกันนะคะมันไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ คนนึงกินแต่เหล้าสร้างแต่บาป คนนึงเข้าแต่วัดเข้าแต่วา ที่สุดแล้วบุญและบาปเนี่ยมันมันห่างกันนะมันถนนที่มันแยกห่างกันไปเรื่อยๆมันก็จะไปกันคนละสายอยู่ดีเนาะ ในความเป็นเงินทองของคุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณอยากมีเงินมีทองอ่ะคุณก็ทำงานอาชีพสุจริตแล้วก็หมั่นทำบุญทำทานทำทานให้ผู้อื่นบ้างนะคะเออถ้าคุณอยากเกิดเป็นคนสวยคนหล่อคุณก็หมั่น ไหว้พระถวายดอกผลไม้สวยๆผลไม้สวยๆดีๆดอกไม้สวยๆให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาติหน้าฉันใดนะคุณก็จะมีรูปร่างที่สวยงามได้นะอืม อย่าไปอย่าไปบังคับผีให้เขามาทำงานให้คุณเพราะที่สุดแล้วอ่ะคุณก็ไปก่อเวรก่อกรรมกับผีก่อเวรก่อกรรมกับหมอผีไปผูกบ่วงกรรมกันเอาไว้อ่ะ บวกกับบุญบารมีคุณจะต่ำลงเรื่อยๆสุดท้ายคุณก็อาจจะต้องไปอยู่กับกลุ่มผีกลุ่มนั้น ถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขาเล่นของทำของแรงๆเนี่ย ดีไม่ดีตุยเย่ไปแล้วอ่ะวิญญาณคุณไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะบารมีคุณไม่มีใครช่วยคุณได้และถ้าคุณเลี้ยงผีเยอะๆเนี่ย ใครก็ทำบุญให้คุณไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนอกจากพระอรหันต์นะคะมันเป็นกรรมหนักของคุณเองและที่สำคัญนะคุณอาจจะต้องกลายเป็น ผีทาสรับใช้ให้กับหมอผีที่คุณไปขอให้เขาช่วยคุณ ในวันนั้นในวันที่คุณยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละพอคุณตายไปคุณก็เป็นทาสเขาไง เออเป็นผีไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะอันนี้คือสิ่งที่จะวนกลับมาหานะคะสำหรับคนที่ คนที่ ไปให้ผีอ่ะไปให้ผีมาช่วยเรื่องของการงานการเงินความรักทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่อยู่ที่โชคชะตาบุญกรรมที่สร้างมานะคะ ถ้าคุณจะรวยยังไงมันก็รวยถ้าคุณจะจนยังไงมันก็จน อ่ามีอะไรอยากจะบอกต่ออีกสักนิดนึงไหมเอ่ย เก้าถ้วยแปดเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยให้มันมันมันพยายาม ทำมาหากิน ขยันขยันเข้าไว้นะคะแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมทำบุญเยอะๆสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้ชีวิตของคุณค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ อืม The High Priestess อ่ะสิบดาบเห็นไหมอย่างที่แม่หมอบอกอะที่สุดแล้วอะจะเป็นยังไงที่สุดแล้วส่งผลอย่างไรกับคุณ คุณก็จะเป็นสิบดาบอะค่ะ คือชีวิตคุณจะไม่เหลืออะไร ไม่เหลืออะไร บุญก็ไม่เหลือ เงินทองก็ไม่เหลือกิจการก็ล้มเหลวความรัก คู่รักก็จะทิ้งคุณไปแบบไม่ใยดีทิ้งไปแบบชนิดที่ว่าจากกันแบบ ทุกชาติทุกภพด้วยนะ เอ่อด้วยคุณสร้างกรรมหนักไงคุณไปเอาผีมาทำทำร้ายทั้งตัวคุณทั้งตัวเขาทั้งผีอ่ะ ดังนั้น บ่วงกรรมคุณยิ่งหนักเท่าไหร่การจรจากจากเขาก็ยิ่งห่างไกลกันมากขึ้นเท่านั้น ที่สุดแล้วแม้แต่ชีวิตของคุณเองเนี่ย มันก็จะเอาไม่อยู่สิ่งที่มันจะสะท้อนกลับมานะคะก็คือ ก็คือคุณจะไม่เหลืออะไรแม้แต่ชีวิตแล้วชีวิตก็อาจจะ มีกรรมหนักในที่นี้สิบดาบคือการลงนรกภูมิอยู่แล้วแหละค่ะหรือไม่ก็ไปเป็นข้าทาสพวกหมอผีชั่วกับชั่วกันจนกว่าคุณจะไปเจอคนมีบุญบารมีที่การสูงสูงหรือพระอรหันต์อย่างเงี้ยที่จะมาปลดปล่อยดวงวิญญาณคุณได้แต่ถามว่า จะมีสัก ผีกี่ตนที่จะไปเจอเจอพระอรหันต์ได้ที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณได้ดังนั้นพึงระมัดระวังนะคะในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้เออทางที่ดีก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาค่ะแล้วถ้าบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อย่าลืมแก้บนด้วยแล้วก็หมั่นสั่งสมบุญบารมีจะดีกว่าเนาะอย่าพยายามไปใช้พวกผีและอย่ามองว่าเฮ้ย มันมันมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนะมันก็แลกด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นแหละค่ะนะโอเคเนาะไพ่ก็บอกมาระดับนี้ประมาณนี้ถือว่าก็เป็นความรู้ที่มาถ่ายทอด ถ่ายทอดกันฟังเนอะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่าผีไม่ได้ทุกคนจะเห็นได้หรือสัมผัสได้ถ้าคุณอยากเห็นและสัมผัสได้ก็นั่งปฏิบัติเยอะๆสวดคาถาชินบัญชรเยอะๆทำสมาธิเยอะๆวันหนึ่งคุณก็จะได้เห็นอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้เห็นผีได้ยินผีนะคะแล้ววันหนึ่งคุณก็จะได้เห็นเองนะ เออโอเคค่ะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ